สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันหรือชาวลัคนาราศีกันที่น่ารักทุกคนนะคะ หากเพื่อนๆทราบลัคนาในการดูดวงยึดเป็นหลักเลยนะคะ ในการดูดวงจะมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูเป็นราศีแทนได้สำหรับชาวราศีกันนับแบบโหราศาสตร์ไทยเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ วันนี้มาพบกับแม่หมอทิพย์ในช่องทิพย์ Angel Thip Tarot กันนะคะ สวัสดีเพื่อนๆมามาก่อน <laughs> ไปลงไปนอนข้างล่าง วันนี้มาพบกับแม่หมอทิพย์ในช่องทิพย์ Angel Thip Tarot กันมาดูเมื่อดาวพระอาทิตย์ย้ายย้ายรอบนี้นะคะ ยกทัพเข้าสู่ในเรือนของคุณเองนะคะสำหรับชาวราศีกันมาดูกันด้วยไพ่สามสำรับดาวพระอาทิตย์เขาจะส่งความร้อนแรง พลังงานแห่ง อิทธิพล การเติบโตส่องแสงสว่างนำทางให้กับคุณ พบกับเรื่องราวดีๆ เรื่องของความรุ่งเรืองอ่ะ การงอกใหม่เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ เมื่อดาว แต่จริงๆดาวพระอาทิตย์เขาอยู่เป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนวินาศของคุณ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มาทำในเรือนของคุณ ซึ่งยังหมายถึงว่ามาดูกันว่าเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับ หรือว่าเรื่องใดที่ คุณจะต้องตั้งรับและระมัดระวังนะคะ ดูด้วยไพ่สามสำรับนะคะเพื่อนๆ ไพ่ ทาโร่นะคะ Gold Foil Tarot สวยงาม กล่องก็สวยงามด้วย นี่ข้างในก็จะมีที่ วางไพ่ให้นะเป็นรูปพระอาทิตย์ มีคู่มือให้ด้วยนะคะ แต่เป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ ไพ่ คำโหรามหัศจรรย์คำครูร้อยแปดนะคะร้อยแปดคำครูคำของครูบาอาจารย์นะคะคำไหนคำนั้นนะคะ ร้อยแปดใบ ไพ่นิยมมูช่วงท้ายเราจะพาไปมูกันนะคะ เมื่อชะตาชีวิตของคุณจะเป็นแบบแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปมูกันเราจะดียิ่งขึ้นไปหรือแก้มูแล้วแก้ไขกับสถานการณ์หรือดวงชะตาของคุณนะคะเพื่อนมาดูด้วยไพ่ทาโร่กันก่อนสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกันนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะอันไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับออกไปนะคะเพื่อนๆและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ มาดูกันเมื่อพระอาทิตย์ยับยก <laughs> ยกเข้าสู่ ทับเรือนตัวตนของชาว ราศีกันคือคุณเองมาดูกันว่าเป็นอย่างไร ถือสามดาบการปวดใจเกี่ยวกับอุปสรรคหรือ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับภัยธรรมชาติฝนตกฟ้าถล่ม ด้วยเหตุอะไรก็ตามทีอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีร่วมด้วย หรือว่าอาจจะปวดใจเรื่องของความรัก รักสามเศร้าเราสามคนอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ปวดใจ หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องราวอะไรที่ทำอะไรที่พลาดไปในเรื่องของการงาน มีอุปสรรคเรื่องของการงานก็ได้ แต่ความสำเร็จเรื่องของผลประโยชน์และการเงินของคุณนะดึงกำลังใจกลับมาก่อนนะคะ เพื่อนสำหรับสาม ในตัวตนของคุณเองคุณอาจจะเสียใจเรื่องของความรักที่ผ่านมาหรือกำลังเจออยู่ในช่วงเวลานี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดหากเรียนรู้จากการรักตัวเองให้เป็นนะคะ ต้องรักตัวเองก่อนค่อยรักคนอื่นนะคะเพื่อนๆอย่ามัวแต่ปวดใจกับการที่ไม่สมหวังเรื่องของความรัก เหตุไฉนเล่าว่าเวลาต่อให้คนเราจะสมหวังเรื่องของความรัก อยู่กันไปวันหนึ่งวันหนึ่งอาจแต่งงานกันไปอยู่กันไปวันหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด หรืออะไรเงี้ยมันก็จะ ก็ไม่มีอะไรที่มันมั่นคงเสมอไป แต่หากเราเรียนรู้จากการที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวของเราเองแล้ว แล้วก็คุณจะรักคนอื่นได้เป็นเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะรักใครไม่เป็นนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องรักตัวเอง แล้วคุณจะไม่ทุกข์แบบนี้นะคะ พลังงานของความสำเร็จ The World The World ขึ้นมาในพลังงานของการ ได้รับซึ่งดึงดูดซึ่ง ทรัพยากรโลกทั้งใบนี้เป็นของของคุณที่คุณจะดึงดูดได้ทั้งหมด ความร่ำรวยความมั่งคั่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณจะได้มาเป็นกอบเป็นกำมาแบบใหญ่ๆเล็กๆไม่ต้องใหญ่เท่านั้น The World คือโลกทั้งใบ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเอาไปเลย ความรุ่งเรือง ความร่ำรวย หรือความสำเร็จที่คุณจะได้รับบางคนอาจจะได้การเงินมาจากทางไกล ต่างถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนต่างประเทศเลยก็ได้ บางคนอาจจะไกลถึงขั้นนั้นเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ๆ ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆ อะไรแบบนั้นก็ได้ งานใหญ่ๆ ได้ซึ่งผลประโยชน์บิ๊กๆใหญ่ๆ เช่นเดียวกันก็ได้นะคะ The Magician ในเรือนของสหชะจงน้อมรับเอาไปพลังงานแห่งความ คุณมีอะไรดีเหนือคนอื่นเขาเยอะแยะมากมาย ความสามารถพิเศษก็ดีกว่า พลังงาน Infinity ไร้ขีดจำกัดดินน้ำลมไฟ การปรับสมดุลจูนเข้าหาตัวเองเหนือสิ่งใดที่บอกไปนั่นแหละนะคะ มันว่าคุณจะเก่งคุณฉลาดคุณมีความสามารถทำอะไรได้มากมายหลายอย่าง แต่ก็อย่าลืมรักตัวเองก่อนนะคะ รักตัวเองแล้วเราจะไม่เจ็บกับเรื่อง ไม่มีใครทำร้ายเราได้เท่ากับตัวของเราเองทำร้ายตัวเองนะเพื่อนๆต้องบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเรารักตัวเองเราจะไม่ทำร้ายตัวเอง เราจะอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข การวิตกกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัว เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับพี่น้อง เกี่ยวกับตัวเรือนบ้านก็ได้นะคะ แต่อย่ากังวลไปเลย อ่า บางทีอาจจะหมายถึงคิดถึงคนคู่รักก็ได้นะคะ เพื่อนๆเดิมหมุนขึ้นมาในตำแหน่งของพันธุ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับบ้าน คนในครอบครัวอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ อาจจะคิดถึงอาจจะไม่ได้เป็นพลังงานร้าย หนักเหนื่อยหนักกับการเริ่มต้นแบกรับภาระเหนือสิ่งอื่นใดหนักกับใจนี่แหละ นะคะ หนักกับใจตนอันดับแรกเลย แล้วก็ต้องมาหนักพอเราที่เราหนักอกหนักใจเราจะเหมือนการที่เราต้องแบกอะไรไว้แล้วเราจะรับสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามามันก็รับยากมันจะเปิดใจรับยาก หรืออาจยังหมายถึงว่าคุณเองอาจ การเริ่มต้นครั้งเนี้ยความความเก่งความฉลาดความสามารถและทำอะไรประสบความสำเร็จในไพ่ The World อยู่ในเรือนของกดุมภะเนี่ยการเงินของคุณน่ะหลั่งไหลมาได้สำเร็จได้มาอย่างง่ายดายก็ยังหมายถึงว่าคุณก็พร้อมที่จะ วาง วางหัวใจที่เจ็บปวดหรือว่าเรื่องราวอะไรที่มันงานการที่มันไม่ดีต่อใจอะไรทุกอย่างคุณจะวางแล้วคุณจะไปต่อยังอะไรที่คุณจะต้องรับผิดชอบแล้วได้ดีกว่านั้น แต่ยังหมายถึงว่าคุณเองอาจจะ เป็นคนที่มีศักยภาพกับการที่ทำอะไรหลายๆอย่างคุณแม้ว่าคุณทำอะไรหลายอย่างอยู่แล้วอยู่แล้วอ่ะแต่คุณก็จะเริ่มทำอีกเพิ่มอีกอะนะคะเพื่อนๆไม่ได้สามารถ ความสามารถพิเศษของคุณมีอะไรที่พิเศษเหนือคนอื่นไม่สามารถจะหยุดยั้งกับการที่จะไม่ให้คุณทำอะไรเลยอ่ะไม่ใช่คุณทำนะคะพลังงานของต่อให้คุณจะมีเรื่องของหัวใจก็ช่างแต่คุณจะเอากำลังในจุดนั้นมาดึงเสริมตัวตนของคุณเองให้ทำอะไรเพิ่มเติมมากมายเรียกได้ว่าต้องรับผิดชอบให้หนักต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ ได้มาซึ่งการเงินได้มาซึ่งความสำเร็จเนี่ยเพื่อนพ้องดีแต่คนในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การคิดถึงคนในครอบครัวก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดคุณอยู่ไกลห่างบ้านเมือง อยู่ไกลเสียงน้องเขาขูดของเล่นแถวๆนี้นะคะแต่อาจจะเสียงดังหน่อยเนี่ยคืออาจจะแบบอยู่ไกลคนรักอาจจะคิดถึงคนรักก็ได้ในกรณีที่แบบปวดใจคิดถึงคนในครอบครัวก็ได้อยู่ไกลอะนะคะอาจจะต้องไปหากินไกลถิ่นฐานบ้านเกิดไกลเมืองบ้านเมืองนอนบ้านนู่นต่างประเทศอะไรไปแบบนั้นนะคะ อืม พลังงานของหกเหรียญการแบ่งปันการมีน้ำใจแต่มาในเรือนของการที่ว่าอยู่ในเรือนอลีซึ่งหมายถึงว่าคุณเองทำเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจังเลยอะพลังงานของการเริ่มต้นปุตตะบุตรหลานบริวารนะนะคะเพื่อน มีคนดื้ออยู่แถวนี้ <laughs> เอามาตีสักทีนึงดีไหม <laughs> เอามาตีโชว์ดีไหมนะคะเมื่อคืนนี้ก็ไปในห้องพระเอาบ่นด้วยนะคะรู้เรื่องด้วยนะนะ <laughs> ไปในห้องพระแล้วไปดึงธูปในกระถางธูปนะทุกคน <laughs> นินทาก่อน นินทาแล้วร้องนะคะ นินทาชาวบ้านรู้ไปเลย <laughs> เขาบอกว่าห้ามนินทาเขา <laughs> โชว์เลยนะคะไปดูได้นะคะในช่อง <laughs> อีกช่องหนึ่งของแม่หมอเลื่อนไปด้านล่างไปหน้าช่องหลักนะคะเพื่อนๆจะเห็นช่องหลังช่องอื่นๆของแม่หมอนะ <laughs> หนึ่งในแม่หมอเอาเขาไปทำในช่องนั้นแหละนะทุกคนแกล้งแกล้งลูกนะคะโชว์ พลังงานของคุณคุณจะแบกรับอะไรมากมายหลายอย่างรับทุกคนรับทุกอย่างรับใหม่แม้กระทั่งการเริ่มต้นกับการทำอะไรก็ตามมิฉะนั้นถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วมีบุตรแล้วนะคะเพื่อนๆยังหมายถึงว่าคุณปวดใจสิ่งที่คุณกำลังปวดใจปวดใจเรื่องคนในครอบครัว เรื่องของความวิตกกังวลกับคนในครอบครัวหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นที่คุณต้องแบกรับผิดชอบเรื่องของบุตรก็ได้นะคะ ปุตตะในเรื่องปุตตะการเริ่มต้นเนี่ยเป็นแบกแบกรับผิดชอบอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็ช่างแต่คุณจะผ่านไปนะมันไม่ได้ร้ายหรอกอาจจะปวดใจบ้างอาจจะมีความวิตกกังวลอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะหรือต้องรับผิดชอบเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารบางคนอาจไม่ได้มีครอบครัวก็อาจจะเกี่ยวกับบริวารก็ได้ที่ต้องแบกรับผิดชอบทุกสิ่งทั้งหมดเลยอะแล้วความมีน้ำใจของคุณจะทำให้คุณ เหน็ดเหนื่อยนะคะ ไพ่อยู่ในเรือนของอริอริคือความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าปะทะทิ่มแทงหักหลังความใจดีของคุณนี่แหละ การแบ่งปันของคุณนี่แหละ จะทำให้คนอื่นไม่เกรงใจ แล้วก็เอาไปสิโยนไปสิทำไปสี่งานทำคนเดียวไปเลยเก่งมากใช่ไหมมีความสามารถมากใช่ไหมทำไปเลยดีอะไรอย่างนั้นแหละนะคะ แต่ทีนี้อาจจะหมายถึงถ้าไม่ใช่เป็นเช่นนั้นก็ยังหมายถึงว่าคุณก็จะเป็นบุคคลที่พร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์แบกไว้หมดเลย แต่ทีนี้การแบกกับการเริ่มต้นมีเดิมแบกแต่เดิมอยู่แล้ว แล้วจะมาทำเพิ่มเติมเพื่อแบกเข้าไปอีก ถ้าไม่ดูแลดีๆจริงๆนะอาจจะไม่ไหวในเรื่องของสุขภาพ อาจเหนื่อยแล้วทำให้เสียสุขภาพได้นะคะเพื่อนๆอาจจะไม่ไหวอะนะคะ การที่คุณไปตรงไหนก็ตามจะมีอริมีคนคอยแบบยื้อแย่งเรื่องของผลประโยชน์กับคุณ เห็นไหมฝั่งคุณได้ฝั่งนี้ก็อยากจะได้แบบทั้งๆที่ไม่ทำอะไรให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุณทำแทบตายเนี่ยผลประโยชน์ที่คุณจะได้ก็ได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นเดียวกันเนี่ยจงน้อมรับเอาไปนะคะ จะมีคนมาเสนอหน้าแบบไม่ยอมทำงานไม่ยอมทำอะไร แต่ว่าก็อยากได้แบบนั้น แต่ว่า ต่อให้ไพ่ใบนี้หกเหรียญจะอยู่ในเรือนของอริก็ตามความเที่ยงแท้เที่ยงธรรมมันมาจากการที่คุณ ทำมากนี่แหละคุณก็ได้มากนะคะ ถ้าว่าในเรือนเนี้ยเป็นเรือนที่ไม่ดีผลประโยชน์นั้นหมายถึงว่าฝ่ายตรงข้ามที่คุณทำเหนื่อยหนัก แต่ฝ่ายตรงข้ามได้เยอะกว่าคุณแต่เนี่ยผลประโยชน์คุณได้รับไปเต็มๆคือความสำเร็จเรื่องภพเรือนกดุมภะนะนะคะ แต่ก็จะโดนเบียดเบียนอยู่ไม่ใช่ไม่โดนนะคะ โดนอยู่เหมือนกัน ไพ่หกเหรียญคือการแบ่งปันกันมีน้ำใจ ช่วยเหลือผู้คนถูกจนถูกแบบ ตอดเล็กตอดน้อยไปอะไรแบบนั้น <laughs> King of Wands การมีอำนาจ มีไอเดียสร้างสรรค์ เป็นบุคคลที่ทรงพลัง ถ้านี่คือตัวตนของคุณเองนะคะ คุณจะยืนหยัดและมีคนเคารพศรัทธาในตัวตนของคุณเองค่อนข้างที่จะเยอะ ความมั่นอกมั่นใจ ความมุ่งมั่น หรือว่าในสิ่งที่การเป็นตัวของตัวเองของคุณนี่แหละจะทำให้คุณเติบโตในสภาวะกับทุกอย่าง แล้วก็ มีความ คือดูเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามหรืออะไรแบบนี้ มีคนเคารพศรัทธา ทีนี้หากถ้าเป็นเรื่องของความรักล่ะ มันยังหมายถึงว่าถ้านี่คือคนรักคู่ครองของคุณ พลังงานของเขาใหญ่ พลังงานของเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มั่นอกมั่นใจในตัวเอง มีไอเดียสร้างสรรค์เสมอ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนั้นนะคะ Judgment อดีต ทำให้คุณรู้สึกเศร้าหมองใจ คุณควรจะจบสิ้นเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆ แล้วมันจะดีเองนะคะ เรื่องราวเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคน หรืองานเก่าหรืออะไรก็ตามที่คนที่เอารัดเอาเปรียบคุณอะไรก็ช่าง บางที แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นภาวะของการได้วนกลับไปทำอะไรเก่าๆ เรื่องของการงานเก่าๆอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะเพื่อน เพราะเขาเล็งกับไพ่ The World มันยังหมายถึงว่าบางทีของเก่าแม้ว่าจะจบสิ้นไปแล้วมันพลัดพรากไปมาแล้ว แล้วได้มาทับฟื้นขึ้นทำใหม่หรือฟื้นงานเก่าขยับปัดฝุ่นแล้วทำใหม่อาจจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ มิฉะนั้นถ้าเรื่องของสุขภาพเพื่อนๆต้องดูแลสุขภาพเรื่องของโรคหัวใจด้วยนะคะ อาจจะเป็นโรคเคยเป็นโรคหัวใจมาก่อนแล้วดีขึ้นอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องของโรคเก่าๆอาจจะผุดขึ้นมาก็ได้พบเรือนมรณะซึ่งเกี่ยวกับสุขภาพด้วย โลกทั้งใบอยู่ในมือของคุณผลประโยชน์ก็อยู่ในมือของคุณเนี่ยดึงดูดทรัพยากรได้ทั้งโลกนี่แหละนะคะ เอาไปเลยวางแผนให้ดีแล้วกันนะคะเพื่อนๆความรุ่งเรืองของคุณมาจากความสามารถพิเศษของคุณไปด้วยกันได้ดีผนวกบวกกันไปแล้ว เอาไปเลยเก่งกว่าใคร คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือที่พิเศษ และมีอะไรที่พิเศษเหนือคนอื่นเขา พละกำลังที่ infinity ไร้ขีดจำกัดน่ะ ไฟร้อนแรงในตัวตนของคุณเองเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำอะไรได้ก็ได้ในโลกใบนี้ อย่างที่บอกไปว่าผลประโยชน์คุณอาจจะมาจากทางไกล อาจจะไปทำอะไรอยู่ <coughs> เมืองนอกเมืองนาก็ได้ วางแผนเลยคุณสามารถทำอะไรก็ได้ ขอแค่ว่าคุณกล้าคิดกล้าทำแล้วกล้าออกจากกรอบในรูปแบบเดิมๆทำให้คุณรุ่งเรืองมาจากพละกำลังหรือความสามารถพิเศษของคุณนี่แหละนะคะ จะทำให้คุณยิ่งรุ่งเรือง อุ้ยพลังงานดีนะคะ จะไม่รุ่งเรืองไปอย่างไรทำเหนื่อยจะตายกับการเริ่มต้นก็จะทำอะไรเพิ่มเติมอีกอยู่เนี่ยนะคะ ปวดหัวมัวเก้า เก้าดาบ เล็งกับไพ่ The Moon ซึ่งมีความวิตกกังวลระมัดระวังนะคะเพื่อนๆ ถ้าไพ่ The Moon เล็งกับเก้าดาบ หรือเล็งกับสิบดาบนะ The Moon คือความเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ เกี่ยวกับ เอ่อ จริงๆนะมันก็เป็นภาวะแรงบันดาลใจก็ได้ แต่ทีนี้เขามาเล็งกับเก้าดาบ เก้าดาบเขายังเป็นความกุ้มเครียดวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับนี่ก็ความกุ้มเครียดวิตกกังวลเช่นเดียวกัน และอยู่ในเรือนของกรรมะซึ่งเกี่ยวกับการงาน อย่าวิตกกังวลนะคะ มันอาจจะหรืออาจจะมีงานเก่าๆเรื่องเก่าๆให้คุณได้กลับมากุ้มเครียดเรื่องของเกี่ยวกับการงานเข้ามาพัวพันเนี่ยนะคะเพื่อนๆ แล้วมันจะทำให้คุณแบบเสียสุขภาพอะนะคะ อาจจะกุ้มเรื่องของการงานในช่วงเวลานี้ แต่ปล่อยวางนะคะเพื่อนๆ อาจจะกุ้มเพราะเรื่องของการแบกรับภาระค่าแบกรับภาระต้องรับผิดชอบเรื่องขององค์กรการงานเยอะแยะมากมาย หรือบุตรหลานก็ดีบริวารก็ดีบริวารอาจจะแบบทำอะไรแบบให้คุณต้องแบกรับภาระคือทำอะไรพอแล้วแล้วตัวทำอะไรให้ไม่ไม่จบสิ้นคุณต้องมาแก้มาตามมาเช็ดมาล้างอะไรสารพัดเยอะแยะเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเครียดในจุดนี้แต่อย่าวิตกกังวลไปนะ The Lover คุณจะได้คนรักคู่ครองมาช่วย คุณอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับคนรักก็ได้ หรืออาจจะได้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าพลังงาน The Lover อยู่ในเรือนลาภะซึ่งยังหมายถึงพลังงานมหาเสน่ห์ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะถูกดึงดูดโชคลาภจากพลังงานมหาเสน่ห์ แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ต้องรับผิดชอบอะไรมากหน่อย หรือบางคนอาจจะทำงานร่วมกันกับคนรัก กับคนรักคู่ครองก็ได้นะคะ อาจจะทำอะไรเพิ่มเติมกัน แต่ว่าต้องรับผิดชอบอะไรร่วมกันมากมาย แต่คุณเองอาจจะต้องรับผิดชอบมากกว่าเขาหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้สมหวังเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ชัดเจนเรื่องของความรักอยู่นะคะ แต่บางสิ่งอาจจะต้องปล่อยวางเรื่องของในอดีต และพร้อมที่จะเปิด ใจรับเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆ หรือว่า อดีตเคยทะเลาะกัน ตอนนี้อาจจะแบบแก้ไขปัญหาได้ เนี่ยนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรแบบนั้น คุณจะจัดการกับทุกอย่างได้ด้วยดีอยู่ดีนั่นแหละนะคะ สตรองความเข้มแข็ง แต่ว่าอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจบ้าง ลำบากใจบ้างก็เป็นธรรมดา แต่ว่า Infinity กับการจัดการเห็นไหมคะ การบริหารและการจัดการของคุณเข้ม เข้มแข็งอ่ะ เข้มแข็งต่อการจัดการไม่ว่าจะเกิดกับปัญหาอะไรขอให้คุณกล้าที่จะลุกขึ้นสู่วางแผนทุกอย่างให้ดีแล้วกัน แล้วก็อย่ามัวแต่วิตกกังวลกับอะไรที่มันจะผ่านไปแล้ว หรือมันกำลังเป็นอยู่ก็ตาม มันจะมีทางออกเสมอนะคะเพื่อนๆ แต่หากว่าเรามัวแต่ไปวิตกกังวลนั่นแหละ มันจะคิดไม่ออกนะคะเพื่อนๆ ต้องปล่อยวาง แล้วก็ปลีกวิเวก ถึงจะคิดออกนั่นเอง มาดูกันไพ่ โหราร้อยแปดคำครูบาอาจารย์จะบอกอะไรคำไหนคำนั้นนะคะ หก หกใบค่ะเพื่อนๆไพ่พิเศษแม่หมอจะเปิดให้หกใบ ลาภะเอาไปเลยโชคลาภนะคะ โชคลาภผลกำไร อยากค้าได้ค้า อยากขายได้ขาย กำไรงาม สำเร็จเรื่องของอาชีพก็ได้ อาชีพเสริมก็ดีนะคะ เนี่ยอย่างอาชีพเสริมอย่างนี้ไพ่ก็ confirm ว่าลาภะคือเรือนนี้เนี่ยนะคะ เรือน The Lover อยู่เนี่ย เรือนนี้ลาภะความสำเร็จเกี่ยวกับอาชีพเสริม หรือเกี่ยวกับเรื่องของความรักใคร่เนี่ยนะคะ เพศเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์การได้โชคลาภลอยด้วย อยากค้าได้ค้า อยากขายได้ขาย อยากทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้ โภคสมบัติ โภคสมบัติคือทรัพย์สินที่ดินไร่นา อาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ อยากได้ก็อยากได้ อยากขายก็จะได้ขาย เห็นไหม คุณมีพละกำลังในการดึงดูดซึ่งทรัพยากรโลกทั้งใบเนี่ย ขอแค่ว่าคุณวางแผนดีๆ แล้วก็อย่ามัวแต่ไป อย่ามัวแต่ไปปวดหัวน่ะ ดึงกำลังใจมานะคะเพื่อนๆ ราศีเมถุน ราศีเมถุนธาตุลม แต่เมถุนน่ะเป็นเรือนกรรมะซึ่งเกี่ยวกับการงาน แล้วเรือนการงานของคุณนี่คือปวดหัวเนี่ย <laughs> นะคะ นะสำหรับชาวเมถุนอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับสภาวะจิตใจอ่อนไหวง่าย หรือว่าเกี่ยวกับการชอบเข้าสังคม ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับแขนมือไหล่ด้วย ที่จะเป็นโรคเก่าๆที่ได้ผุดโผล่ขึ้นมา พระเกศ ในช่วงเวลานี้พระเกศย้าย แต่แม่หมออาจจะทำทันไหมเนาะ ไม่แน่ใจเลยนะคะ หรืออาจแม่หมออาจจะทำในช่อง ช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ให้ พระเกศย้ายวันที่ สิบสาม กันยานะเพื่อนๆแม่หมอจะทำทันหรือเปล่าไม่ชัวร์ถ้าทำทันอาจจะไปทำในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ให้เพื่อนๆนะคะพระเกศย้ายอะนะคะเพราะว่าตอนนี้ว่าจะทำดาวพระศุกร์ย้ายกับพระเกศย้ายเดี๋ยวดูสองอันนี้แหละนะคะอาจจะทำไปพร้อมๆกันก็ได้ถ้าทำช้าก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆทำไม่ทันเลย <laughs> ทำทำไม่ทัน <laughs> อ่ะนะคะเอาแน่นอนว่าตอนนี้อ่านให้ก่อนในนี้ก็แล้วกันถ้าพระเกศย้ายคือช่วงตั้งแต่วันที่สิบสามกันยายนนะนะคะเพื่อน ถอยไปหนึ่งหนึ่งเพราะเพราะว่าพระอาทิตย์ย้ายวันที่สิบเจ็ดกันยายนแต่นี่พระเกศย้ายตั้งแต่วันที่สิบสามกันยายนอยู่ในเรือนพฤษภซึ่งเป็นภพเรือนสุภะความรุ่งเรืองอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะคะและอย่ามัวแต่กังวลอย่ามัวแต่กุ้มเครียดเอาเวลาที่คุณไปเสียเวลาให้กับตรงเนี้ยไปสวดมนต์ไหว้พระและพอเวลาที่คุณจิตใจนิ่งสงบแล้วจะเกิดปัญญาในการจัดการกับทุกปัญหาสถานการณ์ที่เลวร้ายทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยการที่ใช้ปัญญาในการจัดการนะนะคะเพื่อนๆพระเกศขึ้นมาหนุนกำลังแล้วดึงกำลังใจกลับมาเลยนะคะเพื่อนๆพระเกศจะหนุนนำส่งเสริมผลักดันดึงฉุดคุณขึ้นจากภาวะเรื่องราวแย่ๆมีเซนส์แรงด้วยนะแล้วก็ถูก เสริมกำลังโดยพระเกศนะคะเพื่อนๆจิตวิญญาณสมาธิภาวนาเห็นไหมคะที่บอกให้คุณนั่งสมาธิเรื่องของการรับรู้สิ่งลี้ลับหรือความอยากรู้เซนส์แรงน่ะนะคะบางทีก็เกี่ยวกับขาดขาดเกินเกินในที่นี้อย่างที่บอกไปว่า ถ้าคุณขาดในเรื่องของความ energy น่ะถ้าคุณ energy ตกเมื่อไหร่พระเกศก็ดำ เอาให้คุณลงต่ำลงแต่ถ้าเกิดดึงขึ้นรู้ว่าชะตาชีวิตของเราจะแย่แต่ว่าเร่งรีบสร้างบารมีสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ดึงกำลังใจขึ้นมาพระเกศก็จะดึงคุณขึ้นเช่นเดียวกัน พระราหู <laughs> ตอนนี้พระราหูเขากลับเรือนตนนะคะอยู่ในบ้านตัวเองเป็นเรือนเกษตรเรือนตนแล้ว พระราหูอยู่ในเรือนของอุปสรรคของคุณอลินี่อลิอยู่นี่คือความใจดีของคุณการชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือชอบให้ก็เลยเป็นบุคคลที่ชอบ ถูกคนอื่นกระทำได้อย่างง่ายดายลำบากใจ เหน็ดเหนื่อยใจกับการที่จะต้องเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยการแบ่งปันส่วนแบ่งไม่เท่าเทียมอาจจะมีคนนี้แบบอยากยื้อแย่งผลประโยชน์จากคุณอะไรต่างๆนานาแต่ว่าพระราหูขึ้นมายังเกี่ยวเนื่องกับความรุ่มหลงมัวเมาหรือว่าอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ งานออนไลน์โลกโซเชียลหรืออยู่เบื้องหลังหรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะเล่ห์เหลี่ยมบางทีคุณเองอาจจะใช้อุบายใช้กลอุบายใช้เล่ห์เหลี่ยมนะในการแบบ เหมือนคนเจ้าเล่ห์พิทุบายนั่นแหละแต่ว่าถ้าทำแบบพลิกแพลงแบบเล่ห์เหลี่ยมในรูปแบบของการไม่ได้ออกนอกกรอบหรือว่าอยู่ในอยู่ในศีลธรรมอยู่ในจารีตหรืออยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีมันก็เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวกับการเห็นไหมคะถือดีดื้อรั้นดื้อดึงนักเลงผีขโมด <laughs> ผีขโมดมาด้วยนะ การมัวเมาขอแค่ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรสีเทาสีดำเพราะมันจะได้ไม่คุ้มเสียมันจะทำให้คุณต้องปวดหัว จะทำให้คุณแบบ อ่า เขาเรียกอะไรสีเทาสีดำหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับอะไรทุกสิ่งที่เป็นการไม่รู้แจ้งเห็นจริงเกี่ยวกับอวิชชาทั้งหลายปวงทั้งปวงคำว่าอวิชชาในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไปทำ สเลอะไรทำเสน่ห์เล่ห์มนต์มนต์ดำอะไรที่ยุ่งเกี่ยวกับอวิชชาหมอผีอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่การที่คุณไม่ไม่รู้แจ้งเห็นจริงในบางสิ่งบางอย่างเขาก็เรียกว่าเป็นอวิชชาเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆนั่นแหละมาต่อกัน ดาวพระอังคาร พระอังคารย้ายพระอังคารแม่หมอทำในช่องนางฟ้าที่พยากรณ์เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้วันนี้แหละนะคะเพื่อนๆ ของราศีมีนสุดท้ายทำเสร็จวันนี้ไปตามดูกันได้นะคะ อืมอยากรู้ว่าแม่หมอทำอะไรในช่องไหนบ้างไปดูในหน้าหลักแล้วก็เลื่อนไปในด้านล่างสุดจะเห็นช่องต่างๆของแม่หมอนะคะ พลังงานของดาวพระอังคารย้ายคือดาวพระอังคารเขาย้ายยกเข้าสู่ในเรือนตุลซึ่งเป็นภพเรือนกดุมภาซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์การเงินที่คุณจะได้รับความเข้มแข็งกล้าหาญนักรบนักสู้มุทะลุขยันรู้แหละอะไรก็ช่างพร้อมที่จะต่อสู้แม้กระทั่งว่าการเริ่มต้นใหม่คุณยังพร้อมที่จะรับอะไรเพิ่มเติมมาอีกให้คือเหนื่อยอยู่แล้วหนักอยู่แล้วแต่ก็จะแบกเพิ่มอ่ะเนี่ยจะทำเพิ่มอีกจนล้นมือเลยเนี่ย บางทีอันนี้ยังอาจหมายความว่างานล้นมือก็ได้นะคะงานเยอะอุปสรรคงานเยอะจนคุณทำงานไม่ทันก็ได้ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักก็ได้ถ้าว่าไม่ได้บุคคลที่ไม่ได้มีเรื่องของปัญหาเรื่องของความรักเพราะความรัก ก็จะ ถ้ามีจริงๆอาจจะหมายถึงว่าคุณจะได้ความรักที่ใหม่แล้วก็หรืออาจจะวนกลับคนเดิมก็ได้เนี่ยอาจจะเจอความรักครั้งเก่าก็ได้เพราะ The Judgment ขึ้นมาเกี่ยวกับอะไรเก่าๆนะคะ มาดูกัน หากว่าชะตาชีวิตของคุณรู้สึกเศร้าหมองหมองมัวไปมูตรงไหนแล้วชะตาชีวิตของคุณจะดียิ่งขึ้นแต่พลังงานของคุณเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีมีอำนาจมีพลังแห่งความสำเร็จเนี่ย มีสิ่งที่ดีเหนือคนอื่นเขามีพละกำลังหรือมีสิ่งที่พิเศษพิเศษเหนือคนอื่นเขาน่ะนะคะ คุณจะจัดการกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ หนึ่งไพ่หนึ่งใบนี้ไปมูสถานที่ที่ตรงที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อนๆแล้วจะทำให้ชะตาชีวิตของคุณพลิกและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน อุ้ยคุณร้องขอได้นะคุณอยากได้อะไรคุณสามารถคุณมีสิทธิ์ในการร้องขอ ฝนตกตังฝนตกต้องตามฤดูกาลการร้องขอความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่คุณจะได้คาดหวังอะไรอยากได้อะไรร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่คุณจะร้องขอคุณต้องมั่นใจว่าสิ่งที่คุณสร้างบารมีมาด้วยไม่ใช่ร้องขอโดยโดยการที่ไม่ได้สร้างบารมีในจุดนั้นบางคนอาจจะอยากขอร้องขอเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินแต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ได้เป็นบุคคลที่ชอบสร้างทานบารมีมาเลยไม่ชอบให้ทานเลยแต่นี่คุณชอบให้อยู่นะเนี่ยไพ่บอกอยู่เลยเนี่ยนะการให้ของคุณเนี่ยและใจดีจนกระทั่งโดนรังแกเนี่ยนะคะนี่คือการร้องขอได้บุญบารมีคุณมีความสำเร็จเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจากทางไกล โดดเด่นนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ เอาเป็นว่าอย่าใจดีจนกระทั่งโดนคนอื่นกระทำอะไรให้ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายกับการเริ่มต้นอะไรว่าละวางได้วางลง อันไหนกุ้มเครียดวิตกกังวลมันไม่ได้ดีต่อใจหรอก มันยิ่งทำให้เรา มันไอความกุ้มเครียดและวิตกกังวลมันทำให้มาเป็นเส้นมาขวางกั้นความเจริญรุ่งเรืองของเรา ทำให้เราวนลูปอยู่แต่กับเรื่องเก่าๆ วนลูปอยู่แต่สิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาอะไรต่างๆนานา มันทำให้เราจมปลัก แล้วเราจะไม่รุ่งเรืองอะ ความก้าวหน้าความรุ่งเรือง สิ่งดีๆมันจะรอเข้ามาอยู่ แต่คุณจะต้องทิ้งไป ไพ่นี้ไพ่ใบนี้อยู่ในเรือนของมรณะ ซึ่งคุณจะต้องจบกับเรื่องราวในอดีต แล้วชะตาชีวิตของคุณจะดียิ่งขึ้นไป ดีแบบไหนก็สมหวังเรื่องของความรักไปเลยค่ะ นี่ความสามารถพิเศษของคุณอะไรอีก เนี่ย นะคะ ความรักก็ได้อะไรก็ได้ แต่เด่นๆเรื่องของความรักการงานของคุณก็ งานเสริมดีกว่างานหลักอะนะคะ จึงน้อมรับเอาไปความสำเร็จนี้นะคะ The World กับ The Lover นะคะอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะเพื่อน หรืออาจจะเป็นแบบไกลถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนอยู่เมืองประเทศเดียวกันก็ได้นะคะ จึงน้อมรับเอาไปความรักที่ดีนะคะ วิบวับมากเลย ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้ร่ำรวย บางคนมีเกณฑ์การได้ ราภะโชคลาภลอย อาจจะมาจากคนรักหรือจากโชคลาภลอย ราภะค้าขายอะไรก็ได้กำไรงาม ได้บ้านได้ที่ดินได้อสังหา อุ้ยจึงน้อมรับเอาไปค่ะเพื่อนๆ เลี้ยง เรียกร้องได้ร้องขอได้นะคะ จัดการได้เทียบทับไว้เลย <laughs> ทับสามดาวไว้กันให้แล้วเรียบร้อย แม่หมอทับไว้ให้แล้วนะ <laughs> โอเคนะคะ จึงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้ ขอให้เพื่อนๆชาว ราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ที่น่ารักทุกคน สุขกายสบายใจ สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปที่ชอบประกอบด้วยธรรม ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ อย่าลืมเติมบารมีให้กับตัวตนของเราเอง ทำน้อยๆ แต่ทำนานๆ หรือว่ามีโอกาสแล้วก็บางคนบอกว่า โอ้เหนื่อยจังเลย กว่าจะทำงานเสร็จอะไร อรหังสัมมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ด้วยอิติปิโสก็ได้ แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ เราจะได้ไม่ประมาทต่อการดำรงชีวิตอย่างน้อยๆ แล้วก็เติมบารมีเพื่อไม่ให้วิบากกรรมเก่าไล่ตามเราทันนะคะเพื่อน <laughs> วันนี้ไปก่อนนะ เราสู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนรุ่งเรืองร่ำรวยและสมหวังในรักแท้นะคะ นี่สำเร็จรุ่งเรืองไปก่อนละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมแม่หมอนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน ไปก่อนแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ